คู่ ศึกระหว่างคิตตี้กับ Creator ชิงชนะเลิศจะเป็นใครนะครับสิบวิสุดท้ายครับผม เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาละครับเริ่มแล้วครับผม ฝั่งฝั่งของ Hello Kitty Hell Kitty ครับผมอยู่ด้านขวา CT เป็นด้านซ้ายนะครับ เอาละตอนนี้บวกกันยับแล้วครับผมโอ้โหแหลกมากนะฮะ กรรมการขอปิดเอฟเฟกต์เล่นนะครับผม ยังไงครับตอนนี้โซนม่วงกันมากเลยครับ เฮลคิตตี้อยู่ด้านขวายังไงพยายามโถม CT แต่ว่าเป็นโซนเร็วนะฮะ CT แบ่งเป็นสองโซนโซนบนกับโซนล่างครับมีด้านล่างหรือเปล่าไม่มีด้านล่างนะครับตรงสะพาน และยังไงครับ Knight ชน Knight แล้วครับตอนนี้ โอ้โหเป็นการชนโซนที่ดูเดือดมากครับแหลกสุดๆยังไงเสกตัวนี้ยืนจ้องหน้ากันยังไงโดนล้วงไม่ล้วงเสกแหลมมาก เสกทางคิตตี้เล่นแหลมมากนะสองตัวนี้โอ้โหยังไงแล้วเหมือนทางฝั่งของไนท์คิตตี้จะหมดหรือเปล่าครับตอนนี้ยังไงเหลือไนท์คิตตี้สามตัว สามตัวนี้โบเข้าไปโบเข้าไปโบสู้โดนนี่ไงเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวไนท์เรียบร้อยครับไนท์ซีทีโถมเฮลคิตตี้แล้วยังไงครับผมจังหวะนี้คิตตี้ถอยไปแล้วถอยเข้าดงครับผมเรียกว่าถอยเข้าฐานทัพยังมีไนท์คิตตี้อยู่ตัวหนึ่งนะตัวสองตัวนี่ครับดาบทองไอ้ไม่ได้ปีกทองยังไงครับคิตตี้ตั้งรับอยู่นะตอนนี้เหมือนคิตตี้จะโถมเร็วนะครับแล้วก็วูบเร็ว CT เก็บเร็วเลยนะครับอือหือยังไงครับเก็บให้หมดเก็บให้หมดอย่าให้เหลือครับอันนี้เป็นศึกระหว่าง พันธมิตรนะครับธงขาวธงฟ้านะครับ เหมือนแมตช์แรกจะเป็นของ CT นำไปก่อนนะครับเกมนี้กติกาคือรอบชิงชนะเลิศจะแข่งเป็นสองในสามนะครับสนามใครสนามมันสนามนี้เป็นสนามของ Creator นะครับผมถ้าเกิดใครได้สนามนั้นไปก่อนก็จะนับเป็นหนึ่งแต้มนะฮะ และเรียบร้อยครับ Creator เก็บแต้มไปได้นะครับผม map ที่สองเป็น map Bamboo นะฮะ เป็นทางฝั่งของคิตตี้เลือกมาและถ้าเกิดเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง จะเป็น map ที่สามนะครับ map ที่สามจะเป็นอ่าอ่ากรรมการลืมครับพรกลางนะครับผมชั้นสองนะครับเล่นกัน รอบที่สองนะฮะ CT นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับผม คิตตี้โดนนำ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับเริ่มเอาละครับเริ่มแล้วครับผม เฮลคิตตี้กับ CT Creator กำลังจะชนกันแล้วนะครับตอนนี้ ยังไงครับคิตตี้แบ่งเป็นสองโซนโซนบนโซนล่าง ทางฝั่งข้างล่างเป็นฝั่ง Knight โบกันอยู่นะครับและฝั่งบนยังไงฝั่งบนน่าเรียบร้อยโดนต่อยไปแล้วครับผม Knight คิตตี้เรียบร้อย Knight คิตตี้โดนต่อยอีกแล้วครับผมเหมือนทางฝั่งของมอง CT จะล้วงได้ง่ายกว่านะครับและตอนนี้ Knight กำลังล้วงกันอยู่ทางด้านล่างนะทางฝั่งบนเป็นตี้ป่วนนะครับของคิตตี้ ไนท์โบกันอยู่ด้านล่างครับ โบกันเข้าไปยังไงแล้วมองตัวนี้เดินเข้ามาแล้วยังไงครับติดแข็งครับมีไนท์ติดแข็ง กรรมการขอเข้าไปดูอย่างใกล้ชิด โบกันไปอยู่ครับตอนนี้เหมือนคิตตี้จะโถมแล้วนะฮะ CT ดูปรวนนะครับดูกระจายหมดคิตตี้ยังไงแล้วไนท์ตัวนี้โบอยู่คนเดียวครับ กลับไปได้หรือเปล่ายังไงเรียบร้อยโดนต่อยเลยครับอยู่คนเดียวครับอยู่ท่ามกลางฝูงเสือยังไงและเหมือน CT อย่างนี้ตอนนี้ตอนนี้มั่วมากเลยครับ CT กับคิตตี้ตบกันอยู่ ตบกันไปตบกันมาเพี้ยเพี้ยและยังไง CT เหมือนทางจะเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายฮะและยังไงเหมือน ดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วคิตตี้เสียเปรียบนะครับ และเรียบร้อยโดนต่อยไปอีกหมัดหนึ่งทางฝั่งของ CT นะครับ และเกมนี้ก็เหมือนเรียบร้อยต่อยไปอีกตัวนะครับ CT บอกว่าอยู่กันครบหน้าครบตราเลยนะ โอเคครับผมแมตช์นี้ CT ได้ไปนะครับ สองศูนย์ แมตช์ต่อไปเป็นแบมบูนะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปครับเอาละครับเริ่มแล้วครับผมทางฝั่งของเฮลคิตตี้กับ CT นะครับฝั่งนี้เป็น map ของคิตตี้นะครับมิดคิตตี้เลือกสนามนี้มาและยังไงครับคิตตี้เลือกที่จะขึ้นข้างบนแต่ว่า CT อ้อมตะลุยตุบตุบตบหลังยังไงมีอ้อมกันไปอ้อมกันมาครับเรียกว่างูจกหางนะฮะตอนนี้รถไฟชนกันนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าใครที่เจอเก็บตัวช้านะครับเข้าดงไม่ทันนี่สวยมากและตอนนี้คิตตี้กับ CT สวนกันแล้วครับโบกันอยู่ตอนนี้ นี่ครับ CT อยู่กระจุกร่างนะฮะ เรียบร้อยครับโดนต่อยกันไปคนละหมัดสองหมัดสองหมัดเรียบร้อยครับโดนต่อยกันไปแล้วและเสกยังไงฮะกลับได้หรือเปล่าเสกคิตตี้เรียบร้อยตายไปแล้วนะฮะ เหมือนจะโดนโบตายนะครับ และ CT แบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนบนกับโซนล่างคิตตี้โดนอ้อมแล้วครับเรียกว่าตำรวจล้อมแล้วนะครับตำรวจล้อมแล้ว นี่ครับและมีชาวอยู่ด้านบนนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าจุดยุทธศาสตร์ CT ครองไว้หมดแล้วและยังไงครับรอบนี้ ซีตี้กับ CT ยังไงครับคิตตี้จะ เรียบร้อยครับผมตัวสุดท้ายและ CT เก็บไปได้นะครับ เรียกได้ว่ามาเยือนนะฮะ CT บอกจะ map ไหนก็ตบนะฮะโอ้โห คิตตี้มีเขี้ยวนะฮะแต่รอบนี้มีเขี้ยวนะแต่ไม่มีเสือนะครับโดนเสือตบไปรัวๆเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ CT บ้างดีกว่าครับเมื่อกี้เรา ตามทางฝั่งของคิตตี้ไปนะครับและเป็นทางด้านฝั่งของ CT นะเก็บแต้มแรกไปได้ รอบสุดท้ายนะฮะกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผมเมื่อกี้ตามซีคิตตี้ไปในเรื่องมาตามทางฝั่งของ CT บ้างดีกว่านะครับ CT จะตบได้ สองศูนย์ แล้วหรือเปล่าคิตตี้จะแก้เกมได้ไหมรอดูกันตานี้ครับ ยี่สิบวิสุดท้ายครับ ใครจะเป็น สุดยอดแห่งกิลนะฮะห้าสิบหก ห้าสิบหกนะครับลองดูได้เลย CT หรือคิตตี้สิบวิครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มเกมได้ครับเอาเลยครับเริ่มเลยครับผม match of the CT ไปสองโซนนะครับตามไม่ทันแล้วกูแอน CT เล่นเกมเร็วนะครับยังไงแล้วเหมือนคิตตี้โอ้โหคิตตี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ CT เล่นสองโซนและคิตตี้โยกลงข้างล่างแล้วยังไงตอนนี้คิตตี้ถอยโซนตามทันหรือเปล่าถอยโซนทันแล้วมั่วแล้วตอนนี้มั่วแล้วครับโบกันมั่วแล้วโบกันมั่วแล้วเจอเอายังไงถอยไปไหนก็เจอแต่ CT เงี้ย CT เอาแล้วตอนนี้วิ่งควายแล้ววิ่งควายตามไปกันมาขบวนไนคิตตี้อยู่ทางนี้ครับ ขบวนไนคิตตี้อยู่ตรงนี้ครับเรียกได้ว่าจะตามหลังเพื่อนได้หรือเปล่ายังไงยังไงตอนนี้ CT อยู่ไหนครับ CT อยู่ไหนครับผมขอขึ้นมาข้างบนหน่อย CT อยู่ด้านล่างขวาครับแล้วยังไงครับ ปิดเอฟเฟกต์เล่นได้คิตตี้เอาแล้วครับกองทัพไนท์สปาร์ตันตกแลนครับไนท์ตกแลนนะ ส่งแลนไปไม่ถึงแล้วเหมือนไนท์คิดไนท์ CT หมดหรือเปล่าไนท์ CT ยังไม่หมดครับยังโบสู้กันอยู่ตรงนี้ไนท์ CT ตามทบมาด้านหลังแล้วฮะมาโบเรื่อยๆครับมาโบเรื่อยๆครับ CT ลงเวทเรื่อยๆฮะ เอาเลยครับใครจะหมดนะครับแมตช์นี้จะวัดได้หรือเปล่าแล้ว นี่ฮะโอ้โหจุดยุทธศาสตร์ ที ซี คุมไม่หมดอีกแล้วครับด้านบนเป็นฮันเตอร์และเสกยังไงครับแข็งแล้วตัวนี้ เรียบร้อยโดนต่อยนะเสกคิตตี้ ยังไงครับ เหมือนทางด้านนี้คิตตี้เหลือกี่ตัวครับ เหลืออีกหนึ่งตัวยังไงสู้ได้หรือเปล่าอาจจะเก็บทั้งหมดแต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะฮะโอ้โหจบไปแล้ว CT เป็นแชมป์ GVG ห้าสิบหกนะครับผม Creator นะฮะโอ้โห โอ้โหเรียกว่าดุเดือดทีเดียวเชียวเลยนะฮะ Creator นะครับใครสนใจเข้ากิลนะครับติดต่อได้เลย โอ้โหกิลเขาเดือดจริงๆนะฮะตบยับตบเละตบทุกคนนะฮะตบทุกแผนที่เรียกได้ว่าจะบ้านใครถิ่นใครก็ตบหมด โอ้โหเรียบร้อยครับถ่ายรูปเสร็จนานเรียนย่อมมีวันเลิกลาครับยังไงดูฮะ ขบวนข้างล่างไล่กระทืบไปแล้วครับแต่ผมจังหวะนี้โอ้โหเรียกว่าไม่ยอมใครกันเลย เรียกเสร็จว่ากระทืบกันเลย โอ้โห เพลงบาดาจันเพลงบัวลอยนี่ขึ้นมาเลยฮะ นี่ ที่หนึ่งกับที่สอง ตีกันแล้วฮะที่หนึ่งที่สองโอเคเอาเป็นว่าจบนะฮะ CT ได้แชมป์ GVG ห้าหก ไปนะครับผมใครสนใจอยากลง guild war guild นี้ฮะรับรองดุเดือดแน่นอนลองติดต่อสมัครดูนะฮะแต่เท่าที่ทราบมาเขาจะรับแต่คนในนะครับผมก็เอาเป็นว่าเจอกันนะกิจกรรมหน้ากิจกรรมนี้จบเรียบร้อยนะครับได้แชมป์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ